วันนี้เรามาฟัง เรื่องความรู้สึกตัว เมื่อเช้า ก็ได้พูดเรื่องนี้ไปบ้างแล้ว ทำไมถึงพูดเรื่องเดิม เพราะตัวนี้สำคัญ ความรู้สึกตัวสำคัญมาก ถ้าเรารู้สึกตัวเป็น ก็สามารถปฏิบัติธรรมได้ ถ้ารู้สึกตัวไม่เป็นเนี่ยยากนะ ความรู้สึกตัวเนี่ยเป็นต้นทาง ของการปฏิบัติ ความรู้สึกตัวคืออะไร อย่างที่เรานั่งอยู่ตอนเนี้ย ร่างกายมันนั่งอยู่ จิตเรารู้กายที่นั่งอยู่ หรือสติรู้กายที่นั่งอยู่ก็ได้ เรารู้สึกถึงกายที่นั่งอยู่เนี่ยเรารู้สึกตัว หรือนั่งอยู่ รู้สึกตัวอยู่แล้วจิตมันคิดปั๊บเราก็รู้ทันจิตนี่เรารู้สึกตัวเหมือนกัน มันไม่หลง หรือนั่งอยู่กายมันสุขมันทุกข์จิตมันสุขมันทุกข์เราก็รู้เนี่ยจัดอยู่ในความรู้สึกตัวทั้งนั้น เพราะว่าพวกนี้ กายเวทนาจิตธรรมเนี่ย มันถูกถูกระลึกรู้ด้วยสติอยู่ ในปัจจุบันเนี่ยเรารู้สึกตัว ถ้าจะพูดแช่มานิดนึง ส่วนมากอารมณ์ความรู้สึกตัวเรายึดมาเอาฐานกายเป็นหลัก เอาฐานกายเป็นหลัก เพราะตอนนี้มันส่วนมากจะทำง่ายหลายๆคนในการปฏิบัติของพวกเรา ให้ความสนใจที่ความรู้สึกนะ รู้สึกตัวเพื่อสติมันรู้เองแค่นั่งตอนนี้ให้รู้สึกกายไว้ เห็นร่างกายนั่งหายใจสบายๆฝึกให้ได้การฝึกรู้สึกตัวนี่มันใกล้นะ ใกล้ต่อธรรมะใกล้ต่อมรรคผลนิพพาน เพราะเราปฏิบัติธรรมนี่ ไม่ใช่ปฏิบัติไปเพื่อจะรู้เยอะๆได้นู่นได้นี่นะที่จริงแล้วที่สุดของการปฏิบัติคือไม่ได้อะไรเลย ไม่ใช่ปฏิบัติไปมีมีนู่นมีนี่ ทำไมถึงว่าไม่ได้อะไรเลยมันก็ไม่ได้จริงๆเหลือเฉพาะจิตอันบริสุทธิ์เท่านั้น ตอนนี้เราปฏิบัติให้จิตบริสุทธิ์ ทำไมเราต้องรู้สึกตัวก็เพราะว่าถ้าไม่รู้สึกตัวมันก็คิดทั้งวัน คิดแล้วจิตก็เกิดกิเลสกุ้มลุม มันก็ไม่บริสุทธิ์ จิตที่บริสุทธิ์ก็อย่างเช่นหลวงปู่ดูลย์ ท่านว่าไว้ดีมาก ว่างสว่างบริสุทธิ์ หยุดการปรุงแต่งหยุดการแสวงหา หยุดหยุดกิริยากิจ ไม่มีอะไรเลย ไม่ยึดถืออะไรสักอย่าง เนี่ยลักษณะของจิตบริสุทธิ์ ว่างสว่างบริสุทธิ์หยุดการปรุงแต่งหยุดการแสวงหา หยุดกิริยากิจไม่มีอะไรเลยไม่ยึดถืออะไรสักอย่าง แล้วจิตพุทธะ จิตที่สะอาดหมดจดบริสุทธิ์มันคงที่ของมันอย่างนั้น ซึ่งในจิตที่ ว่างสว่างบริสุทธิ์ มันก็ไม่มีอะไรมีแต่สภาพจิต ที่ว่างสว่างบริสุทธิ์อย่างนั้นมันจึงเรียกว่าไม่ได้มีอะไร ไม่ได้ไปปฏิบัติเพื่ออะไร ปฏิบัติไปสู่ความว่าง กลับสู่ความเดิมแท้ของจิต ให้เป็นธรรมชาติของจิต ที่ไม่ถูกอะไรกุ้มลุม สังเกตไหมเราเผลอสติมันก็ถูกกุ้มลุมด้วยกิเลส พอคิดปุ๊บกิเลสเกิดแล้ว เพราะว่าพื้นฐานของพวกเรา พื้นฐานของปุถุชนน่ะ <coughs> มันคิดด้วยกิเลสคิดไปก็พอกพูนกิเลส อย่างเช่นคิดไปก็เกิดความโลภ จิตก็ เศร้าหมอง หม่นหมองไปด้วยความโลภ คิดไปก็เกิดความโกรธขึ้นมา จิตก็ถูกสั่งสมความโกรธเข้าไป คิดไปก็เกิดโมหะก็สั่งสมโมหะจิตมันเลยไม่ว่าง ไม่สว่างไม่บริสุทธิ์ มีแต่ปรุงแต่งมีแต่แสวงหา มีแต่กิริยาจิตทำงาน ยึดถือทุกอย่าง นั่นแหละจิตมันไม่บริสุทธิ์ อย่างเช่นเรารู้สึกตัวตอนนี้เราสังเกตไหมพอรู้สึกปุ๊บขึ้นมาจิตมันก็ว่าง นี่ เรารู้สึกตัวตอนเนี้ย จิตมันก็ว่างเห็นไหมมันใกล้ความว่างกันไปแล้ว ง่ายๆการปฏิบัติ เพียงแต่เราให้เติมเติมความรู้สึกตัวในบ่อยๆเติมไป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  คำว่าเติมคือทำทั้งในรูปแบบ แล้วก็ทำในชีวิตประจำวัน ส่วนมากอุบาสกอุบาสิกานี่ ถ้าใช้ดีต้องทำในรูปแบบเยอะๆในรูปแบบอย่างเช่นเราว่างตอนเช้าตื่นเช้านิดนึงหรือตอนเย็น ใครจะดูลมหายใจก็ดูไปใครดู จะเดินจงกรมก็เดินไป ทำในรูปแบบให้ได้ทุกวันทุกวันจะดี พอเราทำในรูปแบบตอนเช้าก็ดี หรือตอนเย็นก็ดี จิตมันตั้งมั่นใช่ไหมล่ะ มันมีกำลังเวลาเรามาทำงานมันจะเผลอยาก แต่ถ้าเราไม่ทำในรูปแบบนะเรามาทำงาน อย่างเช่นในประจำวันมันเผลอง่ายนะ อย่างนิสัยของ ญาติโยมมันก็ส่วนมากมันก็อยู่การคุกคีใช่ไหมล่ะ พอเข้ากลุ่มก็ มีแต่คุยแล้วก็ขาดสติมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วมันจะมีสติยากนะ สังเกตออกไหมว่าไม่ค่อยมีสตินะ อันวิธีก็คือให้ทำในรูปแบบเยอะๆแล้วก็ถ้าไม่มีกิจจำเป็นก็อย่าไปคลุกคลีกันอย่าไปคุยกันมาก พอไปคุยกันมันก็เผลอนั่นแหละ แล้วว่าหมด หมดท่าให้กิเลส ความรู้สึกตัวเนี่ยสำคัญ ที่เราทำในรูปแบบรู้สึกตัว ในการเดินจงกรมนั่งสมาธิ เพียงแต่รู้เฉยๆไม่ยากนะรู้เฉยๆอย่างเช่นเรารู้สึกตอนเนี้ย รู้สึกแบบไม่คิดน่ะทำได้ไหมอย่างเช่นลองกำมือดูก็ได้ ขณะเรากำมือเนี่ยมันรู้สึกว่ากำแต่มันไม่คิดอะไรรู้สึกเฉยๆเท่านั้นแหละ แต่ให้รู้แล้วมันต่อเนื่อง อย่างเช่นเราดู เช่นตอนนี้ร่างกายนั่งหายใจ จะเห็นร่างกายมานั่งหายใจก็เพิ่มขึ้นหรือเพิ่มลง เพียงแต่รู้สึกให้ต่อเนื่อง ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย ทำอย่างนี้แหละทั้งเช้าทั้งเย็นในชีวิตประจำวันก็ทำเนี่ยก็เรารู้สึกตัวไม่หลง เมื่อเรารู้สึกตัวอย่างนั้นเนี่ยสตินั่นแหละมันเป็นการสั่งสมสติสติก็จะ มีกำลังสมาธิก็มีกำลังในที่สุดสติบริบูรณ์สมาธิบริบูรณ์นี่ จิตมันจะเด่นขึ้นมาเลย แล้วว่าจะเกิดจิตที่เด่นเป็นผู้รู้ รู้สึกตัวไม่หลง มีกำลัง ไม่ค่อยเผลอไปได้ง่าย มีสติรู้เนื้อรู้ตัว จะเดินก็รู้นั่งก็รู้หยิบจับเลยรู้หมดเลยจิตไม่ออกนอก แล้วจิตมีกำลัง เมื่อจิตมีกำลังเนี่ยกิเลสมันเข้าไม่ถึงนะ ความคิดมายับยับมันก็หายยับยับก็หายเพราะอะไรเพราะจิตเรามัน กำลังของสติมันเป็นสติพละ สมาธิก็เป็นสมาธิพละมันรู้สึกตัวเด่นอยู่นะก็ว่ากำลังมันมาก คือกำลังมันมากกว่าความคิด เมื่อกำลังมันมากเนี่ยความคิดจะสอดแทรกเข้ามาไม่ได้เลยเพราะมันรู้ทันหมดเลย รู้อัตโนมัตินะมันจะรู้อัตโนมัติ พอกำลังมันมากแล้วก็อยู่งั้นแหละซ้อมให้มันรู้สึกตัวมากๆเข้า สมาธิตัวนี้นี่ เขาเรียกว่าลักขณูปนิชฌานเป็นสมาธิที่ เห็นการเคลื่อนไหวของกายได้เห็นเวทนาได้เห็นจิตได้เห็นธรรมได้ หลายๆคนพอรู้สึกตัวมันเด่นขึ้นมา เบื้องต้นได้รับความสุขมันไม่วุ่นวาย สังเกตนะไม่วุ่นวายจิตจิตใจสงบ สีหน้าก็ผ่องใสไม่ค่อยคุ้ม มันจะมีความสุขสังเกตจะมีความสุขโชยจากหน้าอกขึ้นมาลำคอนะ จะเกิดอภิปปโมจังจิตตังจิตบันเทิง คือมันเบิกบานนั่นเองบันเทิงไม่รู้ว่าบันเทิงอะไรแต่มัน หันษาในใจมันนั่นแหละอ่านี่ก็ถ้าจิตมันเด่นขึ้นมานะ หลายๆคนทำจิตตั้งมั่นขึ้นมาอย่างเงี้ยรู้สึกตัว ไม่เผลอตั้งมั่นได้บ่อยๆความคิดก็น้อยลงน้อยลงเข้าไม่ถึง ความคิดมา ยับกระดับยับแล้วก็ดับยับแล้วก็ดับ บางคนมองงั้นแหละวันหนึ่งสองวันสามวันบางคนไม่นานเลยเห็นเกิดดับเกิดดับนะบางคนบรรลุธรรมไปเลย ที่เราสวดธรรมจักรอ่ะเมื่อกี้เห็นไหม ยังกินจิสมุจะธัมมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติ สิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นล้วนดับเป็นธรรมดา ทำไมถึงเรียกว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็เพราะว่าความคิดมันจะยับขึ้นมาเนี่ย เรายังไม่ได้ไปหมายเลยว่าเป็นอะไร ยังไม่ให้ชื่อมันเลยยังไม่ตั้งชื่อเลยเห็นเป็นเพียงคลื่นความคิดแวบๆสติมันกล้ามันก็ดับแวบๆแล้วก็ดับแวบๆแล้วก็ดับนั่นแหละ บางคนเห็นตอนนั้นบรรลุธรรมเลย ได้โสดาบันอันนี้ก็หลายคน เคยคุยนักปฏิบัติธรรม ไงก็รู้สึกตัวเห็นไหม จากรู้สึกตัวจากสติก็กลายเป็นสมาธิจากสมาธิมันก็ เมื่อสมาธิอัตโนมัติ สติอัตโนมัติปัญญาก็เกิดเองเห็นเกิดดับเกิดดับเองโดยไม่ได้คิดนะเห็นเองเลยไม่ได้คิดเลย บางคนรู้สึกตัวอยู่ เห็นความคิดเกิดขึ้นก็ดับเกิดขึ้นก็ดับเมื่อคนแรกนั่นแหละ แต่ว่ามันกลับเห็นทุกข์ว่าเออ ความรู้สึกตัวเนี่ยไม่ทุกข์คิดมาแต่เลยทุกข์ทุกข์ทุกข์ จนเบื่อหน่ายในความคิดเพราะมันทุกข์เห็นความคิดเป็นสมุทัย เห็นอาการหลงก็ไปคิดเนี่ยผลของการหลงไปคิดเนี่ยเป็นทุกข์มันเห็นว่า เมื่อใดคิดก็ทุกข์อ่ะแนวเพราะว่าเห็นทุกข์ ในส่วนเห็นขันธ์ห้าเป็นทุกข์บางคนก็บรรลุธรรมไปเพราะเห็นทุกข์เห็นไหม บางคนรู้สึกตัวอยู่ดีๆนี่แหละ จิตตั้งมั่น เห็นความคิดเกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไป ขนาดห้ามไม่คิดมันก็ยังคิดของมันอยู่นะ เห็นว่าเออความคิดมีเหตุก็เกิดขาดเหตุก็ดับไม่อยู่ในการ ควบคุมของเราเลยเป็นหน้าตาบางคนเห็นหน้าตาก็ทิ้งเลย ทิ้งอุปทานเลยก็บรรลุธรรม เนี่ยถ้าเอาสั้นๆเป็นอย่างนี้นะการปฏิบัติลักษณะนี้เป็นกันเยอะ ตามนักปฏิบัติธรรมที่คุยคุยกันนะ บางทีโยมก็หลายคนนะ ก็ทำไปอย่างนี้แหละ บางคนก็นั่งยกไม้ยกมือไป ยกไปจะมาจิตตั้งมั่นก็ มาเล่าสู่ครูอาจารย์ฟังว่าจิตโยมเป็นไงเป็นอย่างนี้โอ้บรรลุธรรมไปละ อืม บางคนเห็นไม่เที่ยง บางคนเห็นทุกข์บางคนเห็นอนัตตาบางคนเดินจงกรมเฉยๆเห็นเกิดดับเกิดดับไงเดินไปได้จังหวะมัน อยู่ๆมันก็ตัดรวมไปเลย ก็มี เพราะฉะนั้นความรู้สึกตัวนี่ จึงเป็นประตู เป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิบัติ ที่เราปฏิบัติตาม มหาสติปัฏฐานสี่อย่างที่อาจารย์เทศน์อยู่ทุกปีเกือบจะทุกปี เบื้องต้นก็คือพระเจ้าสอนเรารู้สึกตัวนะอย่างเช่นข้อแรกอานาปานบัพพะ หายใจเข้ายาวก็รู้ออกยาวก็รู้เข้าสั้นก็รู้สั้นก็รู้นะ ไปถึงสิบหกขั้นนะ หายใจเข้ารู้อย่างไรก็รู้สึกตัวเห็นไหมหายใจออกรู้รู้สึกตัวเท่านั้นแหละ ดูลมไปเรื่อยๆเรื่อยๆต่อเนื่องต่อเนื่องมันเติมรู้สึกรู้สึกรู้สึกไปมันก็ ความคิดก็หลุดไปเลยเข้าใกล้ไม่ได้จิตก็ตั้งมั่นเห็นไหม ในอิริยาบถบัพพะก็เหมือนกัน เมื่อเธอเดินอยู่ก็รู้ชัดว่าเดินเมื่อยืนอยู่ ก็รู้ชัดว่ายืนเมื่อนั่งอยู่ก็รู้ชัดว่านั่งหรือเมื่อนอน ก็รู้ชัดว่านอนอันหนึ่งเธอตั้งกายไว้แล้วอย่างไรอย่างไร ก็รู้ชัดอาการกายนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นดังนี้เห็นไหม เดินก็รู้เห็นไหมอย่างที่เราเดินเนี่ยก้าวไปก็รู้สึกก้าวสองก็รู้สึกก้าวสามรู้สึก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 มันจะไปไหนแหละมันก็ตั้งมั่นนะ ความคิดไม่รู้วิ่งไปไหน หายเข้าป่าไปหมดเลยถ้ารู้สึกตัวไม่ใกล้ไม่ได้ บางคนก็ทำสัมปชัญญะ อย่างเช่นดูขาได้ก้าวไป หรือคู่แขนเข้าเหยียดแขนออกพวกนี้ พอรู้ไปรู้ไปจิตก็ตั้งมั่นขึ้นมา ก็เข้าใจธรรมะอย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่าง บางทีเราก็คิดเยอะไปนะนักปฏิบัติธรรมต้องไป เอาสูตรนั่นมาใส่สูตรนี้ต้องไปหาอาจารย์นั่นอาจารย์นี้ต้องผสมนั่นผสมนี่ เยอะไปหมด <laughs> มันกลายเป็นความฟุ้งซ่าน ให้เราจำไว้ว่าเราปฏิบัติเพื่อเอาออกไม่ได้เอาเข้า ถ้าเรื่องคิดหาอันนั้นคิดหานี่มันเอาเข้า มันมันมันสร้างความวุ่นวายให้จิต จิตที่เป็นปกติ ที่หลวงปู่ดูลท่านยก มาสอนน่ะอันนี้อาจารย์ชอบมากเลย ว่าง สว่างบริสุทธิ์ หยุดการปรุงแต่งเห็นไหมหยุดการปรุงแต่งหยุดการแสวงหา หยุดกิริยาจิตคือจิตเนี่ยไม่สัดสายไปนั่นเลยคงที่ ไม่มีอะไรเลย ไม่ยึดถืออะไรสักอย่าง ในจิตนั้นน่ะไม่มีอะไรเลย เหลือเฉพาะจิต เป็นธรรมชาติแท้ๆโดยจิตพุทธะ บางทีเขาเรียกว่าจิตหนึ่งหรือเรียกจิตประภัสสรแล้วแต่จะเรียกกัน คือเราปฏิบัติเอาออกให้หมดเลยพวกสัญญาสังขารต่างๆที่มันปรุงแต่งกันนะ รู้สึกตัวมันคิดมาเนี่ยไม่ต้องไปคิดกับมันรู้สึกไว้ก็ดับไป มันคิดมารู้ทันก็ดับไปคิดมารู้ทันก็ดับไปดับไปโดยในสุดก็เหลือเฉพาะจิตล้วนๆเมื่อความคิดมันเข้าไม่ได้มันก็ ค่อยถูกตัดไปตัดไปในสุดมรรคผลมันก็ตัดไป จิตก็กลายเป็นจิตที่ไม่มีอะไรมากุ้มลุม ไม่เป็นทาสของอารมณ์ เป็นจิตที่อิสระและอิสระ อิสระจากขันธ์ห้าด้วย ไม่มีอะไรไปทำให้เป็นทุกข์ได้ เรียกว่ามันว่างมันสว่างมันบริสุทธิ์ หยุดการปรุงแต่งหยุดการแสวงหาหยุดกิริยาจิตไม่มีอะไรเลย ไม่ยึดถืออะไรสักอย่าง มันกลายเป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาติล้วน ซึ่งจิตชนิดนี้ไม่เกิด เมื่อไม่เกิดก็ไม่ตาย นั้นเราปฏิบัติไปเพื่อเอาออก กลับไปสู่ธรรมชาติธรรมชาตินั้นไม่มีอะไรเลย เห็นไหม ถ้าเรายังมีนั่นมีนั่นอยู่มีนั่นมีนี่อยู่มันสวนทางกันนะ ง่ายไหมการปฏิบัตินี่ไม่ไม่ต้องทำอะไร เอาออกอย่างเดียว เรารู้สึกตัวอย่างเช่นรู้ตัวตอนเนี้ย เราจะเห็นว่าถ้ารู้สึกตัวเป็นไม่มีอารมณ์ ไม่มีความคิดถ้าคิดมารู้เราก็ไม่คิดตามทำทำได้ไหมทำไงนะ อาช่วงเรานั่งหายใจอยู่เนี่ย พุทโธพุทโธก็ได้มันคิดมารู้อ้าวไม่สนเลยวางนั่นแหละแล้วก็พุทโธต่อ หรือใครดูเฉพาะลมดูลมเข้าลมออกมันคิดมาก็รู้ ก็รู้ลมต่อไม่สนใจมันเลยทิ้งไว้นั่นเลยนะกองไว้นั่นแหละมันคิดอะไรก็กองไว้นั่นแหละ เมื่อทำไปบ่อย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 มันจะเกิดก็แล้วเกิดอุเบกขา ไม่สนใจความคิดเลยมันจะเป็นอะไรก็ช่างหัวมัน ในสุดในความคิดเข้าใกล้ไม่ได้เลย ถ้าถึงจุดนี้เราจะได้รับความสุขแล้วนะ เย็นเย็นเย็นใจ โล่งอกโล่งใจไม่มีทุกข์ไม่มีทุกข์มันวิ่งหนีไปไหนแต่ถึงจุดเนี้ย ถ้าทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็เห็นแล้วความคิดมาแล้วก็ดับมาแล้วก็ดับ เกิดขึ้นดับเกิดขึ้นดับเกิดขึ้นดับเนี่ย บางคนก็เห็นทุกข์บางคนเห็นอนัตตา เนี่ยประตูที่เราจะไปสู่ ความสิ้นทุกข์อ่ะความดับทุกข์อ่ะ นั้นเรากลับไปบ้านก็ดีอยู่ป่าอยู่วัดเราก็ดี มันไม่ยากนะตามที่กล่าวมาเนี่ยเพียงแต่รู้สึกตัวให้เป็น กลับไปบ้านอย่างที่เรากวาดบ้านก็รู้สึกที่ร่างกายอ่ะกวาดครั้งหนึ่งรู้สึกได้หนึ่งแต้ม กวาดสองครั้งก็รู้สึกในรู้สึกนั้นไม่คิด รู้เฉยๆว่าแขนมันกวาดไป หรือซักผ้าอยู่ก็รู้สึก เดินไปเดินมาก็รู้สึก ก้าวขาขวาก็รู้สึกตัวก้าวขาซ้ายก็รู้สึกตัวเอาวันทั้งวันนั่นแหละ พอไปนั่งทำในรูปแบบนั่งดูลมก็หายใจเข้า ก็รู้ มันก็ได้ความรู้สึกหนึ่งตัวแล้วหายใจออกก็รู้ก็ได้ความรู้สึกหนึ่งตัวแล้ว ถ้าทำได้ไม่นาน ท่านรับประกันว่าอย่างช้าเจ็ดปี เจ็ดวันอย่างภายในเจ็ดวันเนี่ยแล้วเจ็ดเดือนเจ็ดปีอย่างช้าเจ็ดปี ไอ้ที่มันช้าเพราะว่าอะไร มันเผลอ สังเกตไหมมันเผลอ สมมติยี่สิบสี่ชั่วโมงเรานึกดูนะมันรู้สึกตัวได้ถึงครึ่งชั่วโมงไหม ถ้าแบ่งนะแบ่งกิเลสเอาไปกินซะยี่สิบสามชั่วโมงครึ่ง รู้สึกตัวครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะสู้กิเลสได้ไหม สมมติเราเอาน้ำ น้ำขุ่นกับน้ำใสมา มาเทใส่ตุ่มนะ ความเผลอเนี่ยเหมือนกับ น้ำขุ่น เราเทน้ำขุ่นลงในตุ่มยี่สิบสามขันครึ่งวันหนึ่ง เทน้ำใสลงขันหนึ่งไอ้ครึ่งขัน แล้วว่าน้ำจะใสไหมมันก็ต้องขุ่นเนาะ เพราะเราสั่งสมความขุ่นเยอะ นั่นความคิดเนี่ยมันไม่มีมัน ไม่มีสาระนะมันเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับอย่าไปสนใจมันมันไม่ใช่ของจริงอ่ะ ไอ้ความคิดนี่แหละเป็นตัวภัย ทำให้เราหลง นะมันคิดมาเนี่ย วางไว้เลย คือไม่สนใจมันเลยคิดดีคิดชั่ว ทำสติรู้เนื้อรู้ตัวไว้ ในกรรมฐานของเราจะดูลมก็ได้ ถ้านั่งดูเรื่องบทก็ได้ดูสัมปชัญญะก็ได้เวลาเดินที่อาจารย์แสดงไป เท่านี้แหละเราอยู่ไหนก็ทำได้ไม่ต้องไปอ่านหนังสือเล่มก็ได้เราลองถึงแน่นอน ความเป็นอริยบุคคลเบื้องต้นเนี่ยอยู่ไม่ไกลถ้าเราขยันทำ ถ้าทำได้วันหนึ่งสักสี่ห้าชั่วโมงนะอยู่ไม่ไกล ต้องได้นะสี่ห้าชั่วโมงเนี่ยหมายถึงอย่างอ่อนนะ แต่หลวงปู่ท่านบอกว่าต้องได้แปดชั่วโมง แปดชั่วโมง ก็มีคนเขาทำวันละหกชั่วโมงก็ทำสามเดือน เขาเล่าเขาก็ได้ คุณธรรมเบื้องต้นอริยบุคคลเบื้องต้นอันนี้ก็หลายคน ฟังเขาเล่าคือเขาทำจริงจังนะวันละหกชั่วโมง เดินเขานั่งอย่างเช่นเช่นเขาเดินก็เดินสองชั่วโมงอย่างเงี้ย ยกหนึ่งสองชั่วโมงเขาก็มานั่งแล้วไปเดินอีกสองชั่วโมงเขาทำไม่ได้หกชั่วโมงทำเป็น มาตรฐานเลยเขาก็ทำสามเดือนเขาเล่าให้ฟัง เนี่ยพอรู้สึกได้วันละหกชั่วโมงเนี่ยรู้สึกตัวรู้สึกตัวไม่ใช่น้อยนะ ที่จริงหกชั่วโมงมันยังน้อยเอามันอย่างน้อยยี่สิบชั่วโมงนะ ยกเว้นเวลาหลับ หนักไหม พระอาจารย์นั้นไม่หนักนะเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไร เพียงแต่รู้สึกอย่างเช่นว่าเราเดินเดินไป ที่พักนะแล้วก็เพียงแต่ก้าวขวาเราก็รู้ตัวก้าวซ้ายก็รู้ตัวนะไม่ได้ทำอะไรเนาะ มันไม่ไม่ใช่ว่าไปเปลืองเวลานะมันมันทำลงไปพร้อมกับการงานนะ ไหนเราถูศาลา ก้าวขาไปก็รู้ตัว ซ้ายขวาซ้ายขวา ทำอาหารอยู่ ถ้าเราตั้งใจทำจริงๆมันได้นะได้หลายชั่วโมงนะ แต่อะไรรู้ไหมแต่ เพราะมันไม่เคยทำอย่างนี้ ถ้าเข้ากลุ่มแล้วมันเคยแต่หลงมันก็หลงตะพึด พอได้ยินครูอาจารย์พูดมันก็เออเอาสักหน่อย อาจจะได้วันหนึ่งจากนั้นก็ไปอีกแล้ว เนี่ยคือ จุด จุดอ่อน แล้วก็ถ้าเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องฟังซีดีหรือมหาครูบาอาจารย์เพื่อเตือนสติ มันจะไม่หลุดไปไกล มันทำแทนกันไม่ได้นั่นเนี่ย ถ้าเราไม่ทำเราก็ทุกข์เอง อย่างเช่นเรากลุ้มขึ้นมาเนี่ย กลุ้ม เรื่องใดก็ตามอ่ะมันก็อยู่ในใจเรากลุ้มนั่นทุกข์นั่นเนี่ย เพื่อนที่เขามีสติเขาก็เป็นสุขเขาช่วยเราไม่ได้เลยนะ ถ้าเราทำน้อยเราก็ทุกข์มาก เราทำมากเราก็ทุกข์น้อยเราทำมากๆเราก็หลุดพ้นจากทุกข์ไปเลย ครูบาอาจารย์ก็ช่วยไม่ได้เพื่อนก็ช่วยไม่ได้เพราะนั้นถ้าเรารักตัวเองเราต้องทำเอา อายุไขอาจารย์ก็พูดบ่อยๆทุกวันนี้ก็เจ็ดสิบสี่ปี นับไปเลยถ้าถึงเจ็ดสิบสี่นั้นหมดอายุแล้ว เกินนั้นไปก็ ภาษาอีสานว่าไง แก่ก็ตายไม่ไรป่วยก็ตายไม่ป่วยก็ตาย <laughs> อายุอะไรนั่นนะของเขานั่นนะ นะเกินนั้นไปก็ถือว่ามีบุญ แต่มันจะได้กี่ปีก็ไม่แน่นอนใช่ไหม ทุกวันนี้มันอยู่ได้เจ็ดสิบก็ได้เก่งแล้วคนทุกวันนี้ เอาให้พวกเรา จับนะที่ความรู้สึกตัวให้ได้นะ รู้สึกตัวหมายถึงว่านั่งอยู่เนี่ยจิตมันรู้กายเนี่ยรู้สึกตัวมันไม่ไปคิดอดีตอนาคต นั่งอยู่รู้กายแต่จิตคิดมันก็รู้จิตด้วย สุขทุกข์เกิดขึ้นก็รู้สุขทุกข์ด้วย อะไรเกิดขึ้นในวงของกายมันเห็นหมดเลย เนี่ยเขารู้สึกตัวไม่หลง ถ้าไม่มีอะไรก็รู้สึกร่างกายไว้ เป็นหลักไว้ หรือใครจะรู้จิตเป็นหลักก็แล้วแต่ มันทางใครทางมันนี่ต้องดูเอาต้องพิจารณาเอา เอาวันนี้สมควรเจอละ